ค่ะ
นะครับอ่ะตอนนี้เข้ามาที่บูธของ Stallion เรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นว่ารถยนต์อ่าขออภัยครับ
ค่ะ
รถจักรยานยนต์แหม
ค่ะ
Stallion จะมีเอกลักษณ์ของตัวเขานะ เอกลักษณ์ความคลาสสิก
ใช่ค่ะ เป็นแบบสไตล์แบบวินเทจนิดนึง
นะ น่าใช่นะครับ
ใช่ไหมคะแบบตอบโจทย์เลยของคนไทยนะคะ
ใช่ นี่ก็วินเทจเหมือนกันนะครับที่นั่งอยู่นะครับ
<laughs> หมายถึงพี่ปอมเหรอคะ
Pretty อ๋อ Pretty ครับผม จะบอกว่าในงานมอเตอร์โชว์นะครับนอกจากตัวรถยนต์แล้ว
ค่ะ
รถจักรยานยนต์แล้วยังมีสิ่งสวยๆ งามๆนั่นคือสาวๆ
ค่ะ
Pretty ที่จะมาสร้างความเขาเรียกว่าบันเทิงให้กับผู้เข้าชมงานด้วย
ใช่ค่ะ
สามารถเดินเข้าไปสอบถามได้ บางท่านเป็น
ท่าน
เอ็ม ซีด้วย
แขกผู้มีเกียรติ
อ่า
บางท่านก็เรียกได้ว่า
ทุกท่าน ท่าน เลขา
แสดงเขาเรียกว่า
สมอครับท่านธวัชผลความดี
ให้เห็นถึง ลักษณะของรถยนต์
ค่ะ
ท่าน dealer ทั่วประเทศ
ได้ว่ารถยนต์รุ่นนี้เป็นแบบไหนอะไรไง
และก็
อย่าง Stallion นะครับ
ค่ะ
มีอะไรเป็นพิเศษพิเศษบ้างครับน้องแก๊ก
สื่อมวลชนทุกแขนงครับ
มีอะไรเป็นพิเศษพิเศษใช่ไหมคะ
ในขณะนี้ท่านยืนอยู่ที่
ใช่อย่างที่ได้บอกไปแล้วก็คือ
ก็อย่างที่บอกเป็นเซนทอร์ค่ะเป็น
งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนล
ครับ
Stallion Centaur สี่
มอเตอร์โชว์ครั้งที่สามสิบเจ็ด
ทีสองสี่ ซี ที สี่ร้อยนะคะเป็น
ซึ่งเป็นงาน
คืออะไรเอ่ย
รถบิ๊กไบค์ไงคะหัวฉีด
ที่ใหญ่ที่สุดหนึ่งใน
อ๋อ
สี่ร้อยซีซี
ห้าของโลก
นี่ถือว่าเป็นบิ๊กไบค์ของ Stallion
ความสำคัญของมอเตอร์โชว์
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คืออีกอย่างหนึ่งนะคะ
นะครับ
เขาเป็น
เกิดขึ้น
ผู้นำตลาดรถคลาสสิกเจ้าแรกเลยนะคะของเมืองไทย
Stallion เกิดขึ้นได้ก็เพราะว่างานมอเตอร์โชว์นะครับในปีนี้เรา
อืม ก็เรียกได้ว่า
ค่ะ
มีรถหลายๆรุ่น
ครับผมก็ถือได้ว่าเจ้า Stallion เนี่ย
ท่านจะเห็นว่า บูธ Stallion ปีนี้จะมาแนว
ค่ะ
มี
แปลกนะครับเราให้ชื่อบูธ Stallion ว่า
สิทธิ์เขาเรียกว่ามีอะไรที่เป็นพิเศษพิเศษมามอบให้กับคุณผู้
Life
ใช่ใช่ค่ะ
ชม นะครับอ๋อ
Journey
อ่าผู้บริหารนะคะได้กล่าวอยู่ค่ะพี่
หมายถึงชีวิตของการเดินทาง สมกับสโลแกนของ
อ่าณตอนนี้ผู้บริหาร
ค่ะ
Stallion ครับ
ของ Stallion นะครับ
สตาร์
Thailand Motorcycle
ก็ได้เริ่มกล่าวให้กับ
ซึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทย
คุณผู้ชมนะครับได้
ค่ะ
หลายท่านถามว่าวันนี้มีอะไรนะครับ
รับชมว่าวันนี้ Stallion มี
ค่ะ
ผมขออนุญาตช่วง
อะไร มา
เปิดตัวรถอะไร
สั้นๆนี้
เปิดตัวรถอะไร
บ้างนะคะ
ที่จะแนะนำ
บ้างซึ่ง Stallion ตอนนี้นะครับ
ที่อยู่ใกล้ตัว
ค่ะ
มีรถที่
นะครับ น้องคนสวยที่คล่อมอยู่ก็คือรุ่นเซนทอร์คาเฟ่
นำมาเสนอเนี่ย
หนึ่งร้อยห้าสิบซี
หกรุ่นด้วยกัน
ค่ะ
นะครับผม
ซึ่งเป็นรุ่นที่สร้างชื่อ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้
ให้กับ
ในช่วงที่ระหว่างที่เรารอ Stallion เขาเปิดตัวไปเดี๋ยวเราไปชม
Stallion นะครับ รุ่นถัดมาครับ
วี ที อาร์
ซ้ายกับ
ค่ะ
นะครับของผู้บริหาร
ขวาของผม จะเป็นรุ่นเซนทอร์
จากทาง งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่
สี่ร้อย ห รือว่า
สามสิบเจ็ดกันก่อนครับ
ซี ทีสี่ร้อย
ค่ะ
ซึ่ง
นะครับ
เชิญค่ะ
เปิดตัวเมื่อครั้งที่ผ่านมา เราเพิ่งเปิดวางตลาดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้เอง เป็นสปอร์ตที่แบรนด์ของคนไทยที่มากที่สุดก็คือ สี่ร้อย ซีซี นะครับ ต่อยอดด้วยเซนทอร์สยาม ตัวนี้มีความสำคัญเพราะว่าเซนทอร์สยามตัวนี้ไปเปิดตัวที่งาน EICMA เมืองมิลานประเทศอิตาลีเมื่อกว่าปีที่ผ่านมานะครับ Stallion ไปถึงอิตาลีได้รับการยินดีแล้วก็ได้รับความสนใจจากสื่อต่างๆมากมายนะครับไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ทางด้านขวาของผมจะเป็นตัว วี ที อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ซึ่งเป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดของ Stallion ผสมผสานระหว่างแนวโมเดิร์นกับแนวคลาสสิกนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมฝากให้กับทุกๆท่านนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านหน้าผมนะครับ ตัวนี้สีส้มเป็นรุ่น สองร้อยห้าสิบ ซีซี อยากให้ทุกท่านลองสัมผัสกับแนวทางของ Stallion ที่ทำแนวทางรถสปอร์ตคลาสสิกเป็นเจ้าแรกของประเทศไทย และเป็นสปอร์ตคลาสสิกที่ ขายดิบขายดีมากที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้นะครับ มีคนกล่าวว่า เงินไม่สามารถซื้อความสุข ได้ แต่ถ้าท่านนำเงินไปซื้อมอเตอร์ไซค์สักคันนะครับ โดยเฉพาะ Stallion ท่านสามารถซื้อความสุข ท่านจะมีความสุขทุกๆวัน Stallion ไทยแบรนด์มอเตอร์ไซค์ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ คุณเจริญลาภล้นเหลือหลายนะคะ ประธานกรรมการบริหารบริษัทนะคะ Stallion ค่ะ ขอบคุณท่านมาก ๆ ค่ะ ที่ให้เกียรตินะคะ เปิดงานในครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านนะคะ พักผ่อนสักครู่หนึ่งนะคะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ เรายังมีอีกหลายท่านเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ คุณอารีรัตน์นะคะศรีประทายค่ะ ซี อี โอ บริษัทประธานกรรมการบริษัทเจ้าหน้าที่นะคะ Stallion ขึ้นมากล่าวค่ะขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับทาง Stallion ที่นี่ด้วยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ Finance นะคะ ลูกค้าที่อุปการะคุณแบรนด์ Stallion แบรนด์ของคนไทยนะคะ Stallion เติบโตมาปีนี้สู่ปีที่หกนะคะ ได้รับการเติบโตได้รับการสนับสนุนค่ะ ปีนี้อย่างที่ท่านประธานกล่าว เรามีรถตัวใหม่นะคะ มาให้ทางลูกค้าเพิ่มเติมใน segment ต่างๆ ยังไงก็ต้องฝากทาง ลูกค้าหรือ Finance นะคะกรุงศรีที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ พี่หนิงคะฝากด้วยนะคะ ค่ะฝาก ท่านสื่อมวลชนค่ะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะนะคะ เดี๋ยวเชิญลำดับต่อไปเลยค่ะค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญคุณอาริรัตน์อยู่สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันร่วมกันค่ะ
เดี๋ยวเราถอยถอย
ใช่ค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ
ก็
เดี๋ยวเราจะเรียนเชิญนะคะ ท่านคุณอาริรัตน์ด้านบนก่อนเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะนะคะแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะคุณเจริญลาภล้นเหลือหลายค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะบนเวทีด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วต่อด้วยนะคะ อ่า เป็นคุณธงชัยลาภจตุรพิษค่ะ รองประธานกรรมการบริหารบริษัท Stallion ค่ะ เรียนเชิญบนเวทีด้วยค่ะ
เรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ แล้วก็นะคะลำดับต่อไปค่ะขอกราบเรียนเชิญนะคะคุณ นิธิพัฒน์นะคะประวีรวุฒิวงศ์ค่ะขึ้นมานะคะบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันด้วยค่ะ
ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณนิธิพัฒน์ประวีนวงศ์วุฒินะคะ ขึ้นบนเวทีด้วยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณทวัฒน์ค่ะ ผลความดีนะคะ เลขาธิการค่ะสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมขึ้นบนเวทีค่ะ
ลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญนะคะ คุณสงกรานต์ค่ะนะคะ เป็นนักร้องนะคะมากเท่เลยนะคะ แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ของเราด้วยนะคะบนเวทีด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และนะคะต่อมาคือค่ะคุณบี้เดอะสกานะคะ เรียนเชิญขึ้นบนเวทีด้วยค่ะ คนนี้ก็ฮอตมากๆเลยใน YouTube นี่
โอ้โห นี่เขาเรียกว่าเป็นเน็ตไอดอลเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาล่ะนะคะ เรียนเชิญนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ถ่ายภาพได้เลยนะคะ เป็นการเปิดตัวนะคะ ในส่วนของใช่แล้วค่ะ
อย่างยิ่งใหญ่
ส่วนของบูธ Stallion นะคะ ในงาน Bangkok International Motor Show สองพันสิบหก นั่นเองค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะก็จัดเป็นครั้งที่ สามสิบเจ็ด แล้วนะคะ เรียกได้ว่าเราออกบูธกันแบบว่าอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้รับความนิยมในเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์นะคะรถจักรยานยนต์นะคะ
ใช่แล้ว
ของ Stallion นะครับ
ค่ะ
ก็ผู้บริหารของเรานะครับได้กล่าวไปแล้วเมื่อตอนต้นนะครับรวมไปถึงน้องๆ
ค่ะ
เอ็ม ซี ก็ได้อธิบายถึงว่า Stallion นั้นเป็นมาอย่างไรมีรถอะไรบ้างมีเทคโนโลยีใหม่แบบไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ณตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการถ่ายภาพนะครับ อยากจะทราบเหมือนกันน้องแก๊ก
ค่ะ
รถ Stallion ที่ได้บอกกล่าวไปที่มีทั้งหมดหกรุ่นด้วยกันนะครับ
ค่ะ
รุ่นที่ผ่านๆมาตั้งแต่ทีแรกเนี่ยมีอะไรบ้างและรุ่นต่อๆไปเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะแล้วจริงๆแล้วนะคะยังมีตระกูลของเซนทอร์อีกนะคะจริงๆแล้วคืออย่างเช่นแบบรถ
ครับผม
chopper สไตล์อเมริกันนะคะเขามีส่วนลดโปรโมชั่นอีกด้วยนะคะเป็นคูปองน้ำมัน
อือหือ ครับ ครับ
และของแถมมูลค่ากว่า แปดพัน บาท
โอ้โหนี่ถือเป็นแคมเปญของ
นะคะ เฉพาะ เฉพาะในงานเท่านั้นนะคะพี่พี่บอม
เฉพาะในงานในงานนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ใช
นี่รถยนต์ที่เห็นอ่ารถจักรยานยนต์ที่เห็นอยู่นี้นะคือในส่วนของ
่ ค่ะ
Stallion
ค่ะ
นะครับก็มีสไตล์ที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขารวมถึงมีแคมเปญภายในงานนี้ที่น่าสนใจนะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะพี่ปอม
มีคูปองน้ำมันแถมให้
ใช่
ซื้อรถซื้อรถมอเตอร์ไซค์ปั๊บ
ค่ะ
แถมคูปองน้ำมันแต่ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ได้คูปองน้ำมัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แหมฉะนั้นถ้าใครอยากได้คูปองน้ำมันต้องมาซื้อ
ต้องมาซื้อ
Stallion
ใช่เฉพาะในงานด้วย
ถ้าใครอยากเติมน้ำมันฟรีต้องมาซื้อ
ค่ะ
Stallion
ใช่ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
นะครับก็ยังเหลือ
พี่เน